มารอรับพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรที่ สนามบินสกลนครนะคะ รอรับตรงนี้จ้า สนามบินสกลนครค่ะตรงนี้ มารอรับพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร ที่สนามบินสกลนครนะคะ ท่านบินมากับนกก็ ตอนนี้ ก็ นกลงมาแล้วนะคะ รอ ก็เครื่องบินลงได้สัก 2-3 นาทีแล้วนะคะ สนามบินสกลนครค่ะ ยืนรอกันสักเดี๋ยวนะคะ เป็นผู้ชายใส่ชุดขาวไหมคะ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรค่ะ เดินมาแล้ว กราบพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรค่ะ
เชิญจากคุณโยมไปทางไหนจ๊ะ
นี่ค่ะ พระพุทธเจ้าลูก <laughs> ต้องกระซิบบอก ตรงไปเลยค่ะ ท่านจะเข้าห้องน้ำอะไรไหมคะ
อ๋อไม่จ้ะคุณลงกลับนะจ๊ะ
ไปตรงโน้นแล้วท่านเลี้ยวซ้ายค่ะ มาด้วยค่ะ ท่านข้ามตรงนี้ข้ามถนนไปเลยค่ะ ท่านข้ามถนนตรงนี้เลยค่ะ
มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
ค่ะ
มาคนเดียวเหรอจ๊ะ
สองค่ะ ท่านข้ามเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ซ้ายมือค่ะ ซ้ายค่ะ
ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองณประตูทางออกหมายเลข2ขอเรียนเชิญผู้โดยสารนกเฟิร์สสมาชิกนกสมาย
โยมผู้ชาย ให้รอที่รถเดินทางไปนะ รถคันเดิมค่ะ อ้าวยังไม่ลงจากรถโยมผู้ชาย นิมนต์ท่านด้านนี้เลยค่ะด้านซ้ายนี่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ้าวโอ้ <laughs> พ่อ พระพุทธเจ้ามาแล้วกำลังค่ะนิมนต์เลยค่ะเปิดได้แล้วใช่ไหมคะ
เปิดได้หรือยัง
เปิดได้แล้วนิมนต์ค่ะนิมนต์ค่ะ เดินทางสวัสดิภาพดีนะคะ
<laughs> เรียบร้อยดีจ้ะ
<laughs> สาธุค่ะนิมนต์ดื่มน้ำได้นะคะ เดี๋ยวขอลงแค่นี้ค่ะสาธุ
จ้ะสาธุจ้ะ สาธุจ้า